มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ขอแสดงความยินดีแด่ผู้ที่ได้รับปริญญากิตติมศักดิ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จำนวนหนึ่งท่าน ได้แก่ ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประสิทธิ์ ประพิณมงคลการ ได้รับปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ และในโอกาสนี้ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ขอนำเสนอวิดีทัศน์ ประวัติ และผลงานของศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประสิทธิ์ ประพิณมงคลการ เพื่อเป็นที่รับรู้และภาคภูมิใจร่วมกัน ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประสิทธิ์ ประพิณมงคลการ ปัจจุบันอายุ หกสิบสาม ปี ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกทช.สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาวิศวกรรมไฟฟ้า จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ได้รับทุนรัฐบาลประเทศญี่ปุ่น ไปศึกษาต่อในสาขาวิศวกรรมสื่อสาร ที่มหาวิทยาลัยโอซาก้า ประเทศญี่ปุ่น สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก และปริญญาเอกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า หลังจากสำเร็จการศึกษาได้กลับมารับราชการที่ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในตำแหน่งอาจารย์ และมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเป็นลำดับ โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ระดับสิบในสาขาวิศวกรรมไฟฟ้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นมหาปรมาภรณ์ ช้างเผือก เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และเกษียณอายุราชการก่อนกำหนด เพื่อไปดำรงตำแหน่งกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และได้รับพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งเป็นประธานกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประสิทธิ์ ประพิณมงคลการ มีผลงานวิชาการด้านวิศวกรรมไฟฟ้าสื่อสาร เป็นที่รู้จักในวงการเป็นอย่างดี มีความเชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร และนำเทคโนโลยีไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน การศึกษา และการสาธารณสุข อีกทั้งเป็นผู้ผลักดันให้วิชาชีพวิศวกรรมไฟฟ้าสื่อสาร และกิจการโทรคมนาคมของประเทศ มีพัฒนาการและเจริญก้าวหน้าอย่างมาก ส่งเสริมให้เปิดการแข่งขันโดยเสรีอย่างเป็นธรรม และให้บริการอย่างทั่วถึงเท่าเทียมกันทั่วประเทศ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประสิทธิ์ ประพิณมงคลการ ได้อุทิศตนให้แก่งานสอนและงานวิจัยมาโดยตลอด มีผลงานวิชาการและวิจัยจำนวนมาก ที่สำคัญคือเรื่อง หลักการระบบสื่อสาร การเปิดเสรีธุรกิจโทรคมนาคมในยุโรป การควบคุมความแออัดในสวิตช์ เอ ที เอ็ม การประมวลผลข้อมูลดาวเทียมเพื่อจำแนกพื้นที่ป่าไม้ และการใช้ประโยชน์ที่ดิน และมีโครงการสิ่งประดิษฐ์ที่สำคัญคือ เครื่องควบคุมดีมานด์ ซึ่งได้รับรางวัลชมเชยจากสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประสิทธิ์ ประพิณมงคลการ เป็นผู้นำในการทำการทดลองทดสอบ WiMAX และโครงข่ายยุคหน้า หรือ Next Generation Network เอ็น จี เอ็น ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด โดยได้นำเทคโนโลยี WiMAX ไปประยุกต์ใช้กับการศึกษาทางไกล ซึ่งมีแม่ข่ายภาคเหนือที่จังหวัดเชียงราย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดมหาสารคาม ภาคกลางที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา และภาคใต้ที่จังหวัดภูเก็ต ตลอดจนนำเทคโนโลยีสารสนเทศไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาต้นแบบสาธารณสุขทางไกล ที่จังหวัดพังงาและแม่ฮ่องสอน นอกจากนี้ยังเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิภายนอก ร่วมพิจารณาหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษาของมหาวิทยาลัยต่างๆ และเป็นผู้ผลักดันในการก่อตั้งสถาบันวิจัยและพัฒนาอุตสาหกรรมโทรคมนาคม Telecommunications Research and Industrial Development Institute หรือ ทรี ดี ที่ให้การสนับสนุนการจัดตั้งศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทาง Center of Excellence แก่สถาบันอุดมศึกษา เก้า แห่ง รวมทั้งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ด้วยเหตุที่ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประสิทธิ์ ประพิณมงคลการ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิ และเป็นที่ยอมรับทั้งในวงการวิชาการและวิชาชีพ เป็นผู้มีประสบการณ์อันทรงคุณค่ายิ่ง ได้อุทิศตนทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ตลอดระยะเวลายาวนาน อีกทั้งยังเพียบพร้อมด้วยจริยธรรมในการปฏิบัติหน้าที่ ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อมหาวิทยาลัยและประเทศชาติ สภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี จึงมีมติให้ได้รับพระราชทานปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณ ผู้ทำคุณงามความดี และเป็นเกียรติแก่วงตระกูลสืบต่อไป